ที่สุดแล้วก็ กราบขอบพระคุณองค์หลวงตา อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเจ้าค่ะแล้วก็ ไอ้ วิธีสอนขององค์หลวงตา เรารู้สึกว่าแบบ ไม่เหมือนคนอื่น มันง่ายมันดูเหมือนง่าย อย่างที่องค์หลวงตาบอกว่าตามทฤษฎีอ่ะมันง่ายแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนทฤษฎีแต่ว่าถ้าปฏิบัติตาม แล้วทำตามที่องค์หลวงตาบอก มันได้ค่ะ มันได้ แม้แต่ การฝึกพลังลมปราณ ตัวเอง ท่องพลังลมปราณตั้งแต่องค์หลวงตายังไม่ได้บอกให้ทำก่อนโควิดนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆทำมาก็คือแบบทำครั้งเดียวตอนเช้า จนเป็นโควิดมาระบาด ก็ มาทำ ดำน้ำแต่ว่าตอนทำอ่ะครั้งแรกที่องค์หลวงตาบอกให้ทำแล้วองค์หลวงตา ส่งมาว่า ให้ทำพลังลมปราณเพราะ ตัวเองสารภาพเลยว่าตอนทำครั้งแรกเนี่ยเดือนแรกเนี่ย ทำด้วยความจะเอาแล้วก็กลัวตายกลัวติดโควิดค่ะ เพราะว่า รู้ว่าทำแล้วเนี่ยปอดมันจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็เชื่อในคำสอนขององค์หลวงตาคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำแต่ว่า พอทำแล้วก็ เห็นตัวตนที่กลัวตาย ก็มานั่งนึกแล้วว่าทำไม่ถูกแล้วเพราะว่ามีตัวตน แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ย ทำเยอะค่ะ ทำเช้ากลางวันเย็นแล้วก็เห็นผลจริงๆว่า ไอ้สังขารที่มาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ฝึก มันจะกระโดดขึ้นไปเลยแล้วมันจะเกาะ แล้วมันจะลงยาก แต่พอทำแล้วเนี่ยมันทำให้ มีสติ กำลังของสติ มีมากขึ้นความรู้เนื้อรู้ตัว มันเป็นเองค่ะมันเป็นเองจริงๆ แล้วก็ ไปหาหมอเนี่ย หมอบอกเลยว่าพี่กินอะไรอ่ะทำไมพี่แข็งแรงเงี้ยพี่ไม่เป็นไรเลยนะ ไอเราจะบอกว่าเราสวดมนต์เราท่องอันเนี้ย หมอก็เดี๋ยวหมอก็บอกว่า หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่พูดนะคะก็บอกว่า กินยาที่บ้านเนี่ย แล้วก็ก่อนที่จะท่อง ฝึกพลังลมปราณเนี่ยเคยมีนิ่วที่หลอดไตแล้วตอนนั้นเนี่ย ปวดจนเป็นลมไปเลยแล้วก็ไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไร ฝึกพลังลมปราณฝึกไปฝึกไปไปเช็คร่างกายเนี่ยนิ่วหายไปแล้ว หายไปโดยที่ ไม่ทราบว่ามันหายไปได้ยังไงอะค่ะแต่เราเชื่อว่า หายเพราะ ฝึกพลังลมปราณเนี่ยค่ะ มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็จิตใจ ที่อ่อนแอ ไม่มั่นคง โมโหง่าย ใครพูดอะไรก็หงุดหงิด มันทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องปล่อยเพราะว่า มันไม่มีตัวตน มันไม่ต้องไปยึดอะไร อย่าง ไม่ไหลตามไม่ไล่ดับไม่แช่ ตัวเองไม่เคยแช่กับความว่างเพราะว่ามันไม่เคยว่างเลยค่ะ มันจะแช่กับความทุกข์มากกว่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่แช่ ไม่แช่ค่ะ เข้าใจคำสอนขององค์หลวงตา คือตัวเองเป็นคนที่แบบไม่ได้เรียนอภิธรรมพระไตรปิฎก ไม่รู้เรื่องคำอะไรบาลี ไม่รู้เรื่องเพราะว่า มันยากเกินไปก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็ ขอบคุณขอบกราบขอบพระคุณองค์หลวงตาจริงๆที่ นำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาแจกแจงให้ลูกศิษย์เนี่ยได้เข้าใจง่ายๆ ท้ายสุดก็ขออาราธนา องค์หลวงตาให้รักษาธาตุขันธ์ เพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนาต่อไปเจ้าค่ะ
สาธุเนี่ยพวกเราก็เห็นแล้วว่าเนี่ย ที่มัน เขาภายในเขาสว่างไสวออกมา แล้วก็จุดดำไฟฟ้าอะไรมันก็หายไป เหลือแต่ ตัวตนที่เป็นเหมือนเป็นแก้วที่ยังมีเดี๋ยว หัวเราะ สดใสเบิกบานซึ่งไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวก็มีเศร้ามีร่องรอยเศร้าบ้างแล้วก็เป็นปกติธรรมดาทั้งไม่เบิกบานทั้งไม่เศร้า ก็ยังมีสภาพ อันนี้ก็แสดงว่ายังมีสภาพที่หลงไปเป็นสังขารนิดหน่อย เป็นขณะจิต แต่เรียกว่าเป็นสายมากแหละ ก็ เราก็รู้แล้วว่าทางเดินของเขาไม่ใช่ว่าจะได้มาได้ง่ายๆคือฟังตลอดตั้งใจฟังตลอดแล้วก็ใจรักด้วยอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาคือใจรัก เลยมีอิทธิบาทบาทฐานของอิทธิฤทธิ์ ให้สำเร็จได้อิทธิฤทธิ์บาทฐานอิทธิฤทธิ์คือบาทฐานที่ทำให้ สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ มีฉันทะใจรัก รักจริงหวังแต่งนิพพาน รักนิพพานจริงหวังแต่งกันนิพพานจริงๆในปัจจุบันเนี่ยรักจริงหวังแต่ง คนเราถ้ารักจริง หวังแต่งมันเที่ยวไล่เที่ยวคือทุกวันทุกวันทุกวันก็ต้องได้แต่งอยู่แล้ว เนาะ เหมือนเรารักหนุ่มรักสาวเงี้ย รักจริงหวังแต่งเที่ยวไล่เที่ยวคือทุกวันวันละหลายเวลามันก็ต้อง มีโอกาสได้แต่งอยู่แล้ว นี่รักนิพพานจริง หวังแต่งนิพพานจริงแล้วก็ ไม่ใช่ว่า ไม่ขยันฟังตลอดก็เพียรปฏิบัติแก้ไขตัวเองตลอด ว่า เนี่ยถึงบอกว่าเป็นทางเดินที่เป็นประสบการณ์ให้แก่ลูกหลาน พวก กัลยาณมิตรทั้งหลายได้ คือไม่ใช่คนที่มาจาก ที่มัน ไม่ทุกข์ไม่มีวุ่นวายแต่ในชีวิตวุ่นวายวุ่นวายด้วยธุรกิจลูกน้องเยอะแยะมากมายรถลา ธุรกิจทั้งครอบครัวทั้งสามีทั้งลูก แต่แล้วก็อายุก็มาก ก็สามารถที่จะปฏิบัติมาจนถึงรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นใจเป็นธรรมได้ระดับนี้ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ยังสามารถที่จะพัฒนาไปถึงที่สุด ได้อีกไม่ใช่ว่าตันแค่นี้เพราะว่าเข้าใจถึงความไม่มีตัวตน ชัดเจนในการที่ว่า ดูวิดีโอการตั้งแต่คลอด จนถึงที่สุดก็ดับไปกลับคืนประตูมาจากความไม่มีแล้วก็ตั้งแต่คลอดออกมาแล้วก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีหลายรอบ ตัวนี้จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ปล่อยวางได้รวดเร็ว และบวกกับอำนาจพลังจิตพลังลมปราณอธิษฐานจิต อำนาจจิตและพลังจิตก็แก่กล้ามากขึ้น จนก็สามารถ ไอ้ที่ว่าจิตใจอ่อนแอ น้อยใจง่ายอะไรมันก็กำลังของจิตเมื่อแก่กล้าเสร็จแล้วพวกเหล่านี้มันก็ค่อยๆ หมดอำนาจไป พวกกิเลสตัณหาพวกความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรต่างๆจิตใจอ่อนแอก็ หมดอำนาจไปด้วย กำลังจิต อิทธิบาทสี่ ด้วยพละห้าอินทรีย์ห้าพละพลังยิ่งใหญ่พละห้าคือศรัทธา คือโยมระดับเขามีศรัทธาเกิน เรียกว่าศรัทธาเกินร้อยศรัทธาเต็มที่ไม่มีเงื่อนไขศรัทธาในพระสัทธรรมคำสอนในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในศรัทธาในหลวงตาเนี่ยศรัทธา ในคำสอนที่หลวงตานำมาสอนศรัทธาคำสอนของพระเจ้าที่หลวงตานำมาสอนศรัทธาไม่มีเงื่อนไขตรงนี้เป็นตัวสำคัญทำให้พละห้าอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็เดินตามที่ศรัทธาแล้วก็เพียรด้วย แล้วก็บวกกับอิทธิบาทสี่ อิทธิฉันทะ รักจริงหวังแต่งจริงๆกับนิพพาน เนี่ยมันก็อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามันเอาใจใส่ พิจารณาตามที่โดนดุไปตามที่ว่าไปและแก้ไขมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นทางเดินที่ดีมากเพราะว่าอันนี้มันเป็นใน อิทธิบาทสี่พละห้าพวกนี้มัน เป็นเครื่องมือที่ทำให้ตรัสรู้เป็นองค์ตรัสรู้เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม37ประการมันอยู่ในโพธิปัก โพธิอ่ะโพธิแปลว่าการตรัสรู้ โพธิปักขิยธรรม37ประการคือเครื่องมือที่ เป็นองค์ทำให้ตรัสรู้นี่โพธิ นี่มันเมื่อมีพละห้าอินทรีย์ห้ามันก็เป็น10แล้วพละห้าอินทรีย์ห้าพละห้าอินทรีย์ห้าก็15ก็10แล้ว แล้วก็อิทธิบาทสี่ก็ อิทธิบาทสี่ก็4ก็เป็น14แล้วมันมีทั้งหมด37 37ก็ มีโพชฌงค์7โพชฌงค์7แล้วก็ มรรค8มรรค8แล้วก็ มีสัมมัปปธาน4คือละบาปบำเพ็ญบุญ ละบาปบำเพ็ญบุญ สัมมัปปธาน4คือบาปกรรมชั่วไม่ทำแล้วที่ทำมาแล้วก็ละขาด แล้วก็ความกุศลอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำให้มากยิ่งขึ้นไป ที่เป็นแล้วก็ไม่ให้เสื่อมลง นั่นสัมมัปปธานสี่ มีแต่เจริญอย่างเดียวไม่ให้ลดไม่เสื่อม นั่นก็เพียรอย่างเงี้ย ก็มันอยู่ในโพธิปักเหมือนในโพธิปัก ยี่ธรรม37ประการ เนี่ย ก็ เป็นเครื่องมือที่ทำให้ตรัสรู้สำคัญอยู่ในหมวดของสติปัฏฐานสี่ กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม นั้นธรรมในธรรมในหมวดที่สำคัญสุดคือเนี่ยโพธิปัก กิยธรรม37ประการเป็นเครื่องมือที่ใช้นำมาพิจารณาขันธ์ห้าเนี่ย ถูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาและพิจารณาปฏิจจสมุปบาทเป็นขณะจิตไม่หลงติดไป นี่จิตพอมันมีกำลังมีอำนาจมันก็ไม่ต้องไปละไปวางอะไรหรอกเพราะว่า พวกกิเลสตัณหาความน้อยใจความจิตใจอ่อนแอหวั่นไหวคอยกลัวนั่นวิตกกังวลนี่มันก็หมดสิ้นไปเองโดยอำนาจของพลังจิตพลังลมปราณอธิษฐานจิตเนี่ยแล้วก็ด้วยอำนาจของ พละห้าพละก็ยิ่งใหญ่แล้วพลังก็ยิ่งใหญ่อิทธิบาทสี่อิทธิบาทบาทฐานอิทธิฤทธิ์มันก็จะทำให้พวกเนี้ยพวกกิเลสตัณหาพวก ความน้อยเนื้อต่ำใจความทุกข์ใจจิตใจหวั่นไหวอ่อนแอง่ายก็จะค่อยๆหมดสิ้นไปเองโดยไม่ต้องไปทำกับไปวางเพราะว่า จิตก็สว่างสวายมันมีกำลังเจิดจ้าแบบนี้มัน มันมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ มีอิทธิอิทธิละอิทธิบาทอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวมันเองแล้วแบบเนี้ย ถ้าจิตสว่างไสวไร้ จุดด่างดำเนี่ยมัน จะมีอภิญญาหกด้วย แล้วก็จะมีเรื่องก็จะรู้วาระจิตด้วย มันจะมีซิกเซน มันจะเป็นวันขึ้นมาเองเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่อยู่ในจิตเดิมแท้ เพราะจิตเดิมแท้ไม่มีเมฆบัง จิตเดิมแท้ประภัสสรประภัสสลังจิตต่างจิตเดิมแท้ประภัสสรเหมือนดังพระอาทิตย์พระจันทร์วันเพ็ญ15 ค่ำเมื่อ อุปกิเลสเหมือนเมฆมาบังมันหมดสิ้นไป มันก็จิตเดิมแท้ก็สว่างไสวประภัสสรขึ้นมาเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยพวกนี้มัน บุญวาสนาบารมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ย อภิญญา6วิชา3วิชา8ปฏิสัมภิทาญาณ4ที่เป็นบุญวาสนาบารมีแต่ละคนสร้างมามันอยู่ในจิตเดิมแท้เนี่ยมันก็จะปรากฏออกมาเอง ใคร สงสัยตอนนี้ให้ทุกคน ลุมถามเขาได้ตอนนี้ลุมถามโยมรัตดาเพราะโอกาสทองแล้วนะอ้าว โยมถามเลยเร็ว ถามอ้าว เร็ว ลุมเลยลุมเลยเอาประโยชน์เลยเอาประโยชน์เราเลยถามให้ได้ประโยชน์เรานะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่โยมรัตดาพูดหน้าห้องเนี่ยนะ นี่ครั้งแรกด้วยนะเนี่ย เต็มที่เลยตอนเนี้ย
ขอกราบองค์หลวงตาและแม่ชีทุกท่านและกัลยาณมิตรทุกท่านครับและ
ถล่มเลยถล่มเลย
คุณรัตดาครับ ฟังคุณรัตดาเล่ามาก็คือ ความรู้สึกของผมเหมือนคุณรัตดาเลยฮะคือมองอะไรก็เป็นทุกข์หมด นะฮะแต่คิดว่าตัวเองมีสุข คือทุกข์แต่มองคิดแต่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นสุข จนหลวงตามาทักว่า เราทุกข์มากเลย เราก็เอะใจเอ๊ะเราทุกข์อะไรอะไรเงี้ย เราให้ไปกราบพระพุทธเจ้าถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เรากลัวเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบัน จนเมื่อเช้ามืดก็มี คำพูดของหลวงตาแว่วมาในหูว่าให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เมื่อเช้าก็ได้เดินตามหลวงตาบิณฑบาต ก็ได้เห็นสังขารที่แท้จริงว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดจากการที่เท้าเราไปสัมผัสกับหินกับดิน ช่วงแรกๆเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเจ็บเราเพราะเราไม่เคยเดินถอดรองเท้าพอเดินไปเดินมาความรู้สึกมันก็คือเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปก็คือมันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง แล้วก็ตอนขากลับความรู้สึกเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกว่าเอ๊ะทำไมหินฝั่งนี้มันถึงได้นุ่มกว่า ทางที่เราเคยเดินผ่านไป แต่เราก็ไม่ได้ยึดอะไรมันก็คือปล่อยครับ
ขอโทษนะคะจะถามอะไรพี่คะ
คือปัญหาคือ ก็ จะบอกว่าไงเนี่ย
ถามว่าที่พี่
ยังเรามีตัวตนอยู่ทำไงถึงให้ละตัวตนคือตอนนี้ก็รู้ว่าตัวตนมันตัวใหญ่มาก
คิดว่าตัวเองไม่
คือผมก็เพิ่งฟังไฟล์หลวงตามาเมื่อ
เรื่อง
ไม่ถึงปีครับจากคุณหมอโอขอขอบคุณครับที่ ให้เข้ากลุ่มแต่นี้ฟังไฟล์หลวงตาปุ๊บก็มี <coughs> ชอบตรงไฟล์ตรงที่ว่า0กับ1กับผู้ภาคก็เลยมีความรู้สึกว่ามันกินใจก็เลยติดตามมาตลอดปกติก็จะแบบผ่านๆฟังมั่งไม่ฟังมั่งอะไรครับ มันก็เลยเหมือนทำมันยังไม่เข้าถึงใจครับ
ต้องฟัง
อยากขอคำแนะนำฮะ
<laughs> ขอโทษนะคะ ในความรู้สึกของพี่เนี่ยพี่ว่าต้องฟังให้เยอะกว่านี้ค่ะต้องฟังเยอะแล้วก็ ถ้าเราสงสัยอะไรตรงไหนเขาจะมีไฟล์ที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราสงสัยเนี่ยเราก็ไป search เอาแล้วเราก็ฟังพวกนั้นเยอะๆแต่อย่างที่คุณบอกว่า มีทุกข์แต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ มันคงเป็นเรื่องธรรมดานะคะคนในโลกนี้ก็เป็นแบบนี้จริงๆถ้า คือ อันนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่มีบุญน่ะที่พี่รู้สึกว่าพี่ทุกข์ พี่ขอบคุณทุกข์ทุกข์ทุกข์เลยที่มาประสบกับพี่ ขอบคุณทุกผัสสะที่แบบว่าทำให้เราแบบ ทุกข์เศร้าดีใจเสียใจ คือต้องขอบคุณนะคะแต่ว่า พอเรามาธรรมะเราก็จะรู้สึกว่า เราก็ไม่อยากจะ กลับมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้อีกมันก็จะเห็นความทุกข์มากขึ้น แต่ไอ้เรื่องตัวตนอันเนี้ยมัน ต้องฟังไฟล์ค่ะแล้วก็พิจารณาตามไฟล์เวลาฟังก็แบบ น้อมเข้ามาใส่ตัวแล้วก็พิจารณาตาม แต่ไม่ต้องมุ่งมั่นขนาดว่า แบบ ตัวตนเยอะอย่างนั้นนะคะมันก็จะแบบเพราะถ้าเราตั้งใจอะไรมากไปมันจะไม่ได้มันจะรู้สึกว่ามันเคร่งเครียดแล้วพอไม่เข้าใจก็เฮ้ยทำไมไม่เข้าใจ เหมือนเราโง่อ่ะเราก็คิดว่าอย่างนั้น <laughs> แต่ฟังแบบ สบายๆฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังใหม่ฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังใหม่ อันไหนที่ว่าคำพูดที่ว่าแบบกินใจจดเลยจด แล้วมันก็จะแบบเหมือนมันจะลงเข้าไปในใจในหัว แต่คนอื่นไม่ทราบเป็นยังไงนะคะแต่ของพี่ทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าตอบ โดนใจไหมคะ
ของโยมดำเนี่ยมันน่า ประเด็นเนี่ยที่มันน่าสนใจคือ โยมดำก็บอกว่าเขามีความสุขมากเลยชีวิต แต่พอถึงตาเจอหน้าปุ๊บหลวงตาบอกว่าคุณทุกข์มากเลยเนี่ยตรงนี้มันน่าคิดมาก เพราะว่า โยมดำบอกว่าเนี่ยชีวิตเขามีความสุขมากเลย ไม่มีทุกข์อะไรพอเจอหน้าหลวงตาหลวงตาบอกว่าคุณทุกข์มากเลยจะเป็นซึมเศร้าเนี่ย ประเด็นมันต่างกันฟ้ากับดินเลยนะทุกข์จนจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนี่ย แต่เขาบอกเขาสุขมากเลยเนี่ย ไอ้ประเด็นตรงนี้น่าสนใจที่หลายคนเป็นแบบนี้แบบเนี้ย คือตัวเองว่าตัวเองสุขมากเลยแต่พอหลายคนดูไม่ต้องตาดูถ้าคนอื่นดูก็พอจะรู้ ดูก็รู้เลยดูแป๊บเดียวดูก็ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเช็คความรู้พิเศษอะไรเลย ดูก็รู้ดูตีหน้าแววตาก็ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเจ้าตัวทำไมคิดว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเป็นสุขมากไม่มีความทุกข์อะไรแต่คนอื่นทำไมดูเราทุกข์มากเลย อย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้มันน่าคิดมากเลย ถ้าตรงนี้เราไม่เห็นตัวเองไม่รู้จักตนเองแล้วไม่มันก็จะไม่แก้ไขตัวเองเลยเพราะว่าเราสุขของเราอยู่แล้วใครมาว่าเราทุกข์ เนี่ยมันก็จะไม่แก้ไขตัวเอง มันถึงบอกว่า มาอยู่จน2 วันแล้วแม้แต่เราบอกว่า ทุกข์มากจะเป็นซึมเศร้าแล้ว หรือซึมเศร้าแล้ว แต่ก็ไม่มีคำถาม จากโยมดำมาเลยจน2 วันแล้ว จนเราเนี่ย ใช้อุบายพูดที่ลานพระขาว กับคนอื่นๆว่า คนที่มาแล้วเนี่ยแล้วไม่เปิดปากพูดแล้วนิ่งเงียบเนี่ย มันก็หมดโอกาสที่เราจะช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเขาจึงถึงจะยอมพูด เนี่ยเพราะว่า คิดว่าตัวเองมีความสุขมากเลยแต่ทำไมเราว่าเป็นความทุกข์ มากเนี่ย คนทั้งหลายก็เป็นแบบนี้เราบอกเราเลยยกตัวอย่างอย่างฝรั่งที่เข้ามาเนี่ย เราพยายามช่วยเขาเต็มที่ เราอยากจะช่วย คือขอยังไงก็ได้ขอให้เขาพูดออกมา ถ้าเขาพูดออกมาปุ๊บมันก็มีช่องที่จะคุยกับเขาปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะชี้แนะ แต่เขาไม่พูดก็เฉย พยายามก็จะให้ลูกศิษย์ช่วยกัน ถามเขาหน่อยถามเขาหน่อยเขาชื่ออะไร What's your name Where you come from อะไรเงี้ยพยายามจะให้ลูกศิษย์ช่วยเปิดปากเขาหน่อยก็พูดออกมาเราก็จะมีโอกาสนะ อย่างนี้ก็ให้อะไรเพราะฉะนั้น เราต้องบอกว่าถ้า มาแล้ว เฉย กี่วันก็ไม่พูดอ่ะมันก็หมดโอกาสที่จะช่วยเหลือ เหมือนไงอ่ะ คนไข้ไม่พูดกับหมอ หมอเป็นไงบ้างใช่ สบายดีหรือเปล่าใช่ ไม่สบายหรือเปล่าใช่ แล้วหมอจะ ช่วยยังไง หมอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วที่ญาติพี่น้องก็บอกว่าโอ้โหแย่มากอาการแย่มากเลยญาติพี่น้องพามา แต่คนไข้หมอถามอะไรก็เฉยหมดเลย ไม่ตอบสักคำชื่ออะไรเฉย เป็นยังไงมาเฉย อย่างเงี้ยแล้วใครจะไปช่วยได้ ไม่มีใครช่วยใครได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วบอกว่า ต้องรู้พิจารณาตัวเอง ดูตัวเองแล้วก็เดินแล้วจะรู้ว่าโอ้ที่มา ก่อนมาวันนี้วันหลังพอเรากลับมาเป็นอย่างโยมรัตดานะพอจิตสภาพจิตใจแล้วเป็นธรรม มาอย่างโยมรัตดาเราจะรู้ว่าเวลาที่เราผ่านมา เราผิดพลาดมา ที่ไม่ได้รีบแก้ไขไม่ได้ช่วยไม่ได้จัดการเพราะตอนโยมรัตดามาใหม่ๆก็ทุกข์อย่างเรานี่นะ3 ปีที่แล้วมาก็ทุกข์ แล้วก็ เราก็แก้ไขมาจนถึง3 ปีแล้ว เนี่ย อันใดใครที่ แล้วก็พร้อมจะแค่แก้ไขไง มันก็เลยแก้ได้เพราะเขาพร้อมที่จะให้แก้ไขแต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ยยากเนาะ ว่ากันก่อนคนอื่นก่อน
คือพี่กับคุณดำอ่ะกลับกัน คุณดำบอกว่าคุณดำไม่ทุกข์แต่คุณดำมีความสุขแต่ว่าองค์ตาบอกทุกข์แต่ของพี่นี่คือคนภายนอกดูพี่ไม่น่ามีความทุกข์เลยพี่ทุกข์อะไรอ่ะ แต่พี่ทุกข์มาก ถ้าบางคนเขาไม่รู้เขาต้องว่าอีนี่เพี้ยน กราบขออภัยนะคะ
ใช่ใช่เอาเลยเต็มที่เต็มที่
ขออนุญาต ตอบถามค่ะ ในฐานะคนมีครอบครัวค่ะพี่การจะพิจารณาความยึด การยึด ครอบครัวยึดลูก ยึดสามียึดอดีตสามีจะต้องพิจารณาปล่อยวางยังไงคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้โยมรัตดาเมื่อกี้ปิดไมค์ไปจะบอกว่า เราก็อยากให้พูดเหมือนกันนะความจริงนะพอดีปิดไมค์ไปแต่ว่า เรื่องสามีเนี่ยการปล่อยวางสามีนี่เรื่องเล็กมากเลย ตรงนี้น่าพูดเหลือติดอยู่ที่ลูกแล้วตอนนี้ก็ปล่อยวางลูกได้ตอนนี้พอดีปิดไมค์นะควรจะซักออกอากาศดีเปล่าเลย แต่ความจริงไม่ได้เสียหายอะไรเนาะสามีดีก็บอกเขาสามีดีเฒ่าแก่เป็นคนดีเฒ่าแก่ก็ดีนั่นก็ดี แต่ปล่อยวางเดี๋ยวสามีจะน้อยเปล่ามันดูอยู่ภรรยาปล่อยวาง อันนี้ พูดออกใหม่ไม่ได้เนาะ เนี่ย
เมื่อกี้เอ็ดฟังทางขับเฮาส์ค่ะหลวงตาก็เลยตรงนี้ก็เลยหายไปเจ้าค่ะ
นั่นนี่หายไฟละคนเลยหูผึ่งตรงนี้นะเห็นไหม เมื่อกี้เขาเดินทางมาเขาฟังขับเขามาเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไอ้ตรงสำคัญหายไปซะได้ เรื่องการปล่อยวางสามีเนี่ยง่ายอ้าวหายไปเลยตอนนี้คนกำลังหูผึ่งกำลังหลายคนที่นี้กำลังทุกข์กับสามีเต็มไปหมดเลย กำลังหูผึ่งเอาไม้ปิดไปเฉยเลย
ก็ฟังไฟล์องค์หลวงตาอีกอะเจ้าค่ะ ฟังไฟล์จะมีเรื่องเนี้ยเยอะแยะมากเลยแต่ พี่โชคดีมากเวลาพี่ มีความทุกข์หรือว่าต้องการที่จะ สืบเสาะเรื่องนี้เนี่ยไฟล์มันจะขึ้นมาเองเลย คือ จะมีไฟล์ที่บอกว่า ชาติเนี้ยเขาเป็นสามีเราลูกเราแต่ก่อนที่เขาจะมาเป็น เมื่อชาติที่แล้วหรือชาติไหนๆอ่ะเขาเป็นอะไรมาก็ไม่รู้ ชาตินี้เป็นเพราะว่า มันเป็นเวรเป็นกรรมกันที่ต้องมาเจอกัน เพราะฉะนั้น มีอะไรก็ชดใช้ให้หมด แล้วก็ มันก็จะได้อะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มีฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาตายไปแล้วแล้วเขาเกิดมาอยู่ข้างๆบ้านลูกเขา แล้วปรากฏว่า เขาจำได้หมดเลยว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ของลูกบ้านเนี่ยสมบัติอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนแต่ปรากฏว่า ลูกไม่มีใครเรียกแม่สักคำหนึ่งไม่มีใครที่ว่า จะแบบ จะนับถือเป็นแม่หรือว่าจะระลึกว่าเป็นแม่ถามว่าถ้าเกิดว่า ให้แบ่งสมบัติให้แม่หน่อยจะมีใครให้ไหมไม่มีค่ะไม่มี จบแล้วก็จบ ชาตินี้ก็ชาตินี้ หมดแล้วก็หมดกันแต่ว่า เราก็ เกิดมาแล้วชาตินี้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่หน้าที่เราก็พิจารณาเองว่า อันไหนที่มัน เหมาะสมอันไหนที่ว่า ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองมาก แล้วก็ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำทำแล้วดีอะค่ะทำแล้วแบบมันเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องเราก็ทำ ต้องไปหาไฟล์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ